เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับในเรื่องของ การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นปฏิทินการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ ในขั้นตอนที่1เนี่ยเป็นเรื่องของการจัดเตรียมงบประมาณนะครับ 1.1 การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพิ่มเติมทบทวนแผนพัฒนาท้องถิ่นให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์จังหวัดกลุ่มจังหวัดยุทธศาสตร์การพัฒนาแห่งชาติ 20 ปีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินโยบายของรัฐหรือตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดตรงนี้นะครับจะต้องดำเนินการภายในเดือนกุมภาถึงเมษายนนะครับ ต่อมา 1.2 การประมาณการรายรับรายจ่ายเนี่ยให้เจ้าหน้าที่งบประมาณเรียกหน่วยงานต่างๆเนี่ยเสนอประมาณการรายรับรายจ่ายโดยพิจารณาจากรายรับรายจ่ายจริงของปีงบประมาณที่ผ่านมาตรงนี้ควรจะแล้วเสร็จภายในเดือนเมษาถึงพฤษภาคมนะครับ 1.3 เนี่ยการวิเคราะห์งบประมาณและการจ่ายเงินของหน่วยงานต่างๆให้วิเคราะห์งบประมาณรายรับรายจ่ายในชั้นต้นและจัดเตรียมเอกสารประกอบเพื่อจัดทำเป็นร่างงบประมาณรายจ่ายเสนอต่อผู้บริหารท้องถิ่น ตรงนี้จะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนะครับ 1.4 การเสนอให้ผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายโดยตั้งงบประมาณรายรับรายจ่ายให้คำนึงถึงอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายและสถานะการคลังของท้องถิ่น ตรงนี้จะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคม ต่อมา 1.5 ผู้บริหารท้องถิ่นเสนอร่างงบประมาณรายจ่ายต่อสภา นะครับ หากผู้บริหารท้องถิ่นเสนอร่างงบประมาณไม่ทันกรณีอบต.และอบจ.เนี่ยให้เสนอขออนุมัติต่อสภาท้องถิ่นกรณีเทศบาลให้ผู้บริหารท้องถิ่นชี้แจงเหตุผลความจำเป็นต่อประธานสภาเทศบาลก่อนวันที่ 15 สิงหาคม แล้วรายงานผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอแล้วแต่กรณีตรงนี้ภายในวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ ในขั้นตอนที่2เนี่ยการพิจารณางบประมาณรายจ่าย สภาท้องถิ่นพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายซึ่งตรงนี้สภาไม่สามารถที่จะพิจารณาเห็นชอบ3วาระรวดเดียวได้นะครับ ตรงนี้จะต้องภายในวันที่ 31 สิงหาคมหรือกรณีขอขยายเวลาต่อสภาท้องถิ่นนะครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ 3 การอนุมัติงบประมาณรายจ่าย 3.1 ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอพิจารณาอนุมัติร่างงบประมาณรายจ่ายภายในวันที่ 20 กันยายนนะครับ 3.2 ผู้บริหารท้องถิ่นประกาศใช้ข้อบัญญัติ เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ภายในระยะเวลาไม่เกิน 15 วัน นับแต่วันสิ้นสุดการประกาศใช้โดยเปิดเผย เพื่อให้ประชาชนทราบณสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตรงนี้ควรจะแล้วเสร็จภายใน 30 กันยายนนะครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ 4 การบริหารงบประมาณ 4.1 การจัดเก็บรายได้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องรับรายได้ครบทุกประเภท จัดทำสถิติรายงานตามไตรมาสนะครับ 4.2 การใช้จ่ายดำเนินการควบคุมงบประมาณรายจ่ายและเงินนอกงบประมาณ ให้เป็นไปตามแผนงานกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 4.3 การโอนและแก้ไขเปลี่ยนแปลงงบประมาณ ข้อ 4.4 การก่อหนี้ผูกพันงบประมาณ 4.5 การจัดทำงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม เช่น กรณีรายได้ที่เกินยอดรวมทั้งสิ้นของงบประมาณรายรับประจำปีเป็นต้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถดำเนินการได้ตลอดปีงบประมาณ ขั้นตอนที่ 5 การติดตามผลการดำเนินงาน 5.1 ดำเนินการรายงานผลดำเนินงาน รับจ่ายเงินรายไตรมาสต่อผู้บริหารท้องถิ่น และประกาศสำเนารายงานดังกล่าวเนี่ยโดยเปิดเผยให้ประชาชนทราบณสำนักงานของท้องถิ่นนะครับ ข้อ 5.1 เนี่ยนะครับทุก 3 เดือนนะครับ 5.2 การประเมินผลดำเนินการจัดทำผลการปฏิบัติการใช้จ่ายงบประมาณ สถิติรายรับรายจ่าย ทั้งเงินงบประมาณรายจ่าย และเงินนอกงบประมาณ ปิดประกาศเปิดเผยณที่ทำการของท้องถิ่น และรายงานผู้กำกับตามที่กฎหมายกำหนด ตรงนี้ตอนสิ้นปีงบประมาณนะครับ ครับและนี่ก็คือปฏิทินในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 ของท้องถิ่นเนี่ยยังมีรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามเรียนรู้กันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้และติดตามสาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ